เจริญพร และสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ศาลาพักใจ พื้นที่ที่จะเปลี่ยนความสงสัยให้กลายเป็นความสบายใจครับ ท่านผู้ฟังครับ ช่วงปีใหม่แบบนี้ ข้าวของแพงขึ้น เศรษฐกิจก็รัดตัว แต่ใจเราก็ยังเป็นชาวพุทธ อยากจะตักบาตร อยากจะทำบุญรับปีใหม่ให้ชื่นใจสักหน่อย เคยมีแวบหนึ่งไหมครับที่ลังเล สมมุติว่าเช้านี้ ท่านหุงข้าวมาหม้อหนึ่ง หรือทำแกงหม้อใหญ่ กะจะกินเลี้ยงกันในครอบครัว แล้วท่านเกิดความคิดว่า เอ๊ะ แบ่งแกงถุงนี้ไปใส่บาตรพระครึ่งหนึ่ง แล้วที่เหลือเราเก็บไว้กินเองได้ไหม หรือบางท่านหนักใจกว่านั้นครับ ถ้าเราตักข้าวจากหม้อที่เราจะกินไปใส่บาตรพระ ท่านจะถือว่าเป็นเดน หรือของเหลือจากเราไหม ความกลัวนี้แหละครับ ที่ทำให้หลายคนไม่กล้าทำบุญ เพราะกลัวว่าทำไปแล้วจะบาป กลัวว่าเป็นการไม่เคารพพระ วันนี้ครับ ผมจะพามาไขความจริงข้อนี้ ให้ท่านปลดล็อกความรู้สึกผิด และกลับไปตักบาตรได้อย่างมีความสุขที่สุด โดยไม่ต้องแยกหม้อแกงครับ ก่อนอื่นครับ เราต้องเข้าใจก่อนครับว่า การทำบุญในทางพุทธศาสนา หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของของ หรือความใหม่แกะกล่องเสมอไป แต่อยู่ที่คำคำเดียวครับ คือคำว่า เจตนา ในสมัยพุทธกาลเศรษฐีถวายอาหารประณีตราคาแพงก็ได้บุญ แต่คนยากจนถวายข้าวจี่ไม่ไหม้ก้อนเดียว หรือถวายน้ำผึ้งแค่หยดเดียว พระพุทธเจ้าท่านก็สรรเสริญว่าได้บุญมหาศาลเหมือนกัน ทำไมล่ะครับ เพราะศาสนาพุทธไม่ได้มองว่าของคืออะไร แต่มองว่าใจตอนที่ให้มันบริสุทธิ์แค่ไหน แต่คำถามที่ค้างใจพวกเราคือ เส้นแบ่งระหว่างการแบ่งปันกับการให้ของเหลือมันอยู่ตรงไหน ตรงนี้แหละครับ ที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ท่านผู้ฟังลองจินตนาการตามนะครับ ถ้าท่านนั่งกินข้าวไปแล้วครึ่งชาม เคี้ยวตุ้ยตุ้ยแล้วนึกขึ้นได้ว่า อุ๊ย พระมา แล้วท่านก็เทข้าวที่กินเหลือในชามท่านใส่ลงไปในบาตร อันนี้แหละครับ เรียกว่าเดน หรือของเหลือ แบบนี้ถือว่าไม่เคารพในทาน จิตใจมีความตระหนี่เจือปน และขาดความประณีต ผลบุญได้ไหม อาจจะได้นิดหน่อยที่สละออก แต่จะได้วิบากกรรม เรื่องความแร้นแค้น หรือได้ของที่ไม่ดีตอบแทนในอนาคต แต่ถ้าท่านซื้อแกงมาหนึ่งถุง หรือหุงข้าวหนึ่งหม้อ ท่านยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้แตะต้อง ท่านตั้งใจเลยว่า ส่วนนี้ฉันจะขอแบ่งถวายพระก่อน แล้วท่านก็เอาช้อนที่สะอาด ตักส่วนบนสุด หรือตักชิ้นเนื้อสวยๆ ผักสวยๆ ใส่ถุงพระก่อน บอกกับตัวเองในใจว่า ส่วนนี้ข้าพเจ้าขอถวายบูชาพระรัตนตรัย การแยกออกมาก่อนที่เราจะกิน คือการทำให้ของนั้นบริสุทธิ์สูงสุดแล้วครับ มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลครับ เรื่องของนางปุณณทาสี เธอเป็นคนใช้ที่ยากจนมาก วันหนึ่ง เธอได้รับแป้งจี คือขนมราคาถูกที่เป็นอาหารเช้าของเธอ ระหว่างทาง เธอเจอพระสารีบุตรเดินบิณฑบาต ใจเธอคิดว่า เราจนเพราะชาติก่อนเราไม่เคยให้ทาน วันนี้เราเจอเนื้อนาบุญแล้ว เรายอมอดดีกว่า เธอจึงน้อมถวายขนมแป้งจีก้อนเดียวที่มีให้พระสารีบุตร ทั้งที่นั่นคืออาหารมื้อเดียวของเธอ ท่านผู้ฟังครับ ขนมนั้นราคาถูกมาก และเป็นของที่เธอแบ่งจากส่วนของเธอเอง แต่พระสารีบุตรรับแล้วนั่งฉันให้เห็นตรงนั้นเลย เพื่อฉลองศรัทธา ผลบุญนั้นส่งผลทันตาเห็นทำให้เธอกลายเป็นเศรษฐีในชาตินั้น และบรรลุธรรมในที่สุด หลวงพ่อชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง ท่านเคยสอนเรื่องการใส่บาตรไว้น่าคิดมากครับ ท่านบอกว่า โยม อย่าไปกังวลเรื่องของแพงของถูก ให้ดูที่การตัดใจ คือจาคะ การที่เรามีน้อย หรือเรามีแกงแค่หม้อเดียว แต่เรายังมีแก่ใจที่จะเฉือนเนื้อตัวเอง แบ่งส่วนที่ดีที่สุดให้คนอื่น ใจที่ชนะความตระหนี่ตรงนั้นแหละ คือบุญตัวจริง ดังนั้น การตักจากหม้อเดียวกันไม่ใช่เรื่องผิดครับ มันคือการแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อ แม้ในยามที่เราเองก็จำกัดจำเขี่ย นี่คือหัวใจของชาวพุทธที่แท้จริงครับ แล้วปีใหม่นี้จะทำยังไงให้ได้บุญเต็ม 100% โดยไม่ต้องซื้อของแยก ผมมีเคล็ดลับ 3 ขั้นตอนในการเปลี่ยนของแบ่งให้เป็นมหาทานครับ ขั้นตอนที่ 1 ตักก่อนกินสำคัญที่สุดครับ เมื่อหุงข้าวเสร็จ หรือแกะแกงใส่ชาม อย่าเพิ่งชิม อย่าเพิ่งตักเข้าปาก ให้เตรียมภาชนะสะอาด หรือถุงแกงมารอไว้ แล้วใช้ช้อนที่สะอาด ตักส่วนบนสุด หรือตักชิ้นเนื้อสวยๆ ผักสวยๆ ใส่ถุงพระก่อน บอกกับตัวเองในใจว่า ส่วนนี้ข้าพเจ้าขอถวายบูชาพระรัตนตรัย การแยกออกมาก่อนที่เราจะกิน คือการทำให้ของนั้นบริสุทธิ์สูงสุดแล้วครับ ขั้นตอนที่2จบของคืออธิษฐานจิต ก่อนจะใส่บาตรให้ยกของนั้นขึ้นเหนือหัวคือท่าจบ แล้วตั้งจิตว่า ของสิ่งนี้ได้มาโดยบริสุทธิ์ เจตนาบริสุทธิ์ ขอถวายแก่สงฆ์เพื่อสืบต่ออายุพระศาสนา วินาทีที่จบของนี่แหละครับ คือการเปลี่ยนข้าวแกงธรรมดาให้เป็นทิพยอาหารด้วยแรงอธิษฐาน ขั้นตอนที่ 3 วางใจตอนใส่ ตอนหย่อนลงบาตรไม่ต้องคิดแล้วครับว่า อุ๊ย แกงนี้เราแบ่งมาจะดีไหมนะ ให้ตัดความกังวลทิ้งไปเลย ให้เหลือแค่ความปิติว่า ดีจังเลยหนอ ที่วันนี้เราได้เป็นผู้ให้ เห็นไหมครับท่านผู้ฟัง บุญไม่ได้วัดกันว่าเราแยกหม้อแกงหรือซื้อของแพงแค่ไหน แต่วัดกันว่าเราให้ก่อนหรือหลังการสนองกิเลสตัวเองต่างหาก ถ้าเราให้พระก่อนแล้วเรากินทีหลัง เราเคารพธรรมคือเป็นบุญใหญ่ ถ้าเรากินก่อน เหลือแล้วค่อยให้ เราเคารพกิเลสตัวเองได้บุญน้อย ปีใหม่นี้ไม่ต้องอายที่จะตักข้าวจากหม้อของท่านใส่บาตรครับ ขอแค่ท่านตักส่วนแรกด้วยความเคารพ เทวดาฟ้าดินและพระสงฆ์องค์เจ้า ท่านขออนุโมทนาในน้ำใจอันประเสริฐของท่านแน่นอนครับ ปีใหม่นี้ ใครที่วางแผนจะทำบุญ แต่กังวลเรื่องงบประมาณ ลองใช้วิธีข้าวปากหม้อที่ผมเล่าไปดูนะครับ ตักแบ่งด้วยใจที่สะอาด อานิสงส์แรงยิ่งกว่าถวายโต๊ะจีนด้วยเงินร้อนๆเสียอีก ถ้าท่านฟังแล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าภูเขาแห่งความกังวลถูกยกออกไป ฝากกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่ท่านรัก หรือคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านฟังด้วยครับ ท่านจะได้ทำบุญด้วยความสบายใจ สำหรับวันนี้ศาลาพักใจขอลาไปก่อน เจริญพรและสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ สาธุ